สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวคาร์ซีทรุ่น Star Wish ของ Welldon นะคะ หน้าตาก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดจนถึง สิบสอง ขวบยาวๆไปเลยค่ะคุณแม่ คราวนี้เราจะมาสาธิตการติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX กันนะคะ Star Wish จะมีลักษณะ body ที่ใหญ่เหมาะกับน้องได้จนถึงโตเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ อันดับแรกเลย อยากแนะนำคุณแม่ เราจะมีปุ่มสีส้มตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มสำหรับการหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ลองหมุนเลยค่ะ หมุนหมุนหมุน หมุนเบาะได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะคะ ในขณะที่เรากดปุ่มหมุนอยู่ หมุนได้เลยค่ะ อ่า ในกลุ่มของน้องแรกเกิดนะคะ เราก็จะหันหน้าเบาะน้องให้เข้าหาตัวเบาะค่ะ ตอนที่น้องแรกเกิดอยู่ยังเล็กเราจะหันหน้าให้น้องเข้าหาเบาะรถอย่างนี้นะคะ จนถึงน้องประมาณหนึ่งขวบ หรือประมาณหกเดือนแล้วค่อยหมุนกลับมาด้านหน้านะคะ ปึ๊บแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ปึ๊บ จะได้ยินเสียงนี้ อันดับแรกเลยเราจะมาแนะนำการติดตั้งกันก่อน ในรุ่นของ Star Wish จะมีขาตั้งแบบนี้นะคะ เป็นขาตั้ง safety ป้องกันการพลิกคว่ำในกรณีของคาร์ซีทที่เป็นรุ่นหมุนได้ เรายืดออกแบบนี้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะ ตัวขาตั้งเราจะมีการกดปุ่มสีส้มสองปุ่มพร้อมกันเพื่อยืดขาตั้งออกมา ให้ค้ำยันกับพื้นรถได้มั่นคงแข็งแรงนะคะ เราสามารถดูได้เลยว่าระยะรถเราสูงประมาณเท่าไหนให้แตะกับพื้นรถได้มั่นคงนะคะ คาร์ซีทก็จะถูกติดตั้งด้านหน้าเป็นตัว safety ด้วย ก็จะทำให้ไม่พลิกคว่ำค่ะ ในรุ่นที่หมุนได้นะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของพอมั่นคงด้านหน้าแล้วจะเป็นเรื่องของ ISOFIX คุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปึ๊บ ย้ายตัวนี้ปึ๊บ ตรงนี้นะคะ เราจะมาแนะนำในการสำรวจ ISOFIX ของรถเรา ISOFIX ของรถเราค่ะ จะมีลักษณะสัญลักษณ์แบบนี้ที่เบาะรถนะคะ ทางซ้ายและขวา ในเบาะหลังหรือเบาะด้านหน้าข้างคนขับแล้วแต่ยี่ห้อรถนะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะ จะเห็นชัดเจนเลยก็คือมีรูเสียบ ISOFIX ที่ชัดเจนมาก ว่าคุณพ่อคุณแม่เสียบตรงนี้ หรือในบางรุ่นนะคะ เบาะรถจะไม่เหมือนกัน บางรุ่นเราต้องสอดมือเข้าไปด้านในนะคะ ทั้งซ้ายและขวาจะเห็นขาเหล็กตัว U ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาจะเป็นตัว U ลักษณะอย่างนี้ค่ะ เพื่อเอาขาเสียบ ISOFIX มาประกอบเสียบกันเข้าไปนะคะ จะเจอขาเหล็กตัว U ด้านในนะคะ เสร็จแล้วในรุ่น Star Wish ค่ะ การติดตั้งการกางขาของ ISOFIX ออกจะง่ายมาก เพียงแค่เรากดปุ่มนี้นะคะ ให้ขายืดออกมาทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะคะ ด้านข้างนู้นก็เช่นกัน ด้านนี้ยืดออกจนสุดอย่างนี้เลยค่ะ มันจะยังเป็นสีแดงอยู่ เนื่องจากยังไม่ได้ติดตั้งกับตัวรถนะคะ คราวนี้เราจะมาลองเสียบให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ขออนุญาตกางขาอีกข้างนึงก่อนนะคะ โอเค เมื่อก่อนเราจะเสียบนะคะ ในรถบางรุ่น ถ้ารูเสียบ ISOFIX ค่อนข้างแคบหรือเล็กมากๆนะคะ เรามีตัวนำ ISOFIX เป็นอุปกรณ์เสริมที่มากับอุปกรณ์คาร์ซีท Welldon เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้เสียบนำรูเข้าไปก่อนได้เลย อย่างนี้นะคะ เพื่อแหวกรูเบาะให้กว้าง เพื่อขาเสียบที่เข้าไปได้อย่างง่ายนะคะ ทำทั้งซ้ายและขวาค่ะ ฟึบ เรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ เป็นการถ่างรูเบาะให้กว้างขึ้นเพื่อขาเสียบ ISOFIX ไม่ไปทำลายกับผิวเบาะนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ คุณแม่เสียบเข้าไปที่รู ดันจากด้านหน้าเข้าไปได้เลยนะคะ ถ้าติดตั้งสำเร็จแล้วขาตั้งจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แค่ดันเบาะจากด้านหน้านะคะ แล้วดันเข้าอย่างนี้ ให้ตัวเบาะชิด ตัวคาร์ซีทชิดกับตัวเบาะรถได้เลยค่ะ ลักษณะการติดตั้งสำเร็จจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลย นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ในรุ่น Star Wish ก็จะมีความแข็งแรงและก็ใหญ่เป็นพิเศษนะคะ เหมาะสำหรับน้องที่ได้ถึง สิบสอง ขวบ เรากดปุ่มด้านหน้าสีส้มเพื่อหมุน ได้ สามร้อยหกสิบ องศา เวลาหมุนนะคะ เข้าล็อกจะเป็นเสียงดังอย่างนี้นะคะ หรือหันเข้าไปด้านในเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ เวลานั่งรถ หรือออกด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ทุกครั้งที่หมุนนะคะ จะเป็นปุ่มกดด้านหน้าตรงนี้เป็นปุ่มหมุนนะคะ แล้วก็หมุนไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็แนะนำเรื่องการปลด seat belt เหมือนกันค่ะ เป็น belt ห้าจุดของน้องแรกเกิดใช่ไหมคะ เด็กแรกเกิดตามมาตรฐานแล้วใช้ belt ห้าจุด ก่อนที่คุณแม่จะปลดให้หลวมออกเพื่อนำน้องเข้าไปนั่งนะคะ คุณแม่กดปลด belt ออกมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ เราจะเห็นว่ามันแน่น คุณแม่สามารถคลายออกได้โดยการกดปุ่มสีส้มด้านล่างตรงนี้นะคะ คลิกขึ้นมานิดนึง เวลากดปุ่มสีส้มนะคะ อย่าไปกดพร้อมกับสายนะคุณแม่ มันจะเป็น safety ทำให้เราปลดไม่ออกนะคะ ให้กดแต่ตัวสีส้มอย่างเดียว ปุ่มสีส้มอย่างเดียวนะคะ แล้วก็รูดขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้เห็นไหมคะ มันสัมพันธ์กัน รูดออกมา เรียบร้อยค่ะ แบบนี้นำน้องเบบีแรกเกิดน้องเล็กนะคะ ลงไปนอนบนที่นั่งจัดท่าทางให้เหมาะสม ตัวนี้เป็นเบาะเสริมทำให้น้องดันตัวสูงขึ้น ให้คอน้องล็อกอยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ ตัวเป็นตัว Side protection หัวของน้องนะคะ ถ้าน้องยังแรกเกิดตัวเล็กสามารถยืดหดตัวพนักที่นั่งตรงนี้ได้เลย หดลงให้เหมาะกับน้องแรกเกิดที่ตัวเล็กอยู่ คุณแม่จัดท่าทางที่นั่งให้เข้าที่ได้เลยนะคะ ตัวเบาะเสริมตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เสริมตูดน้องแรกเกิดนอนได้สบายขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นปุ่มสีส้มด้านล่างตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับเอนนอนเอนนั่งนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับเอนนั่ง บีบปรับเอนนอน จะเอนนอนได้ดีในกรณีที่เราหันเข้าหาเบาะรถ จะทำให้เอนนอนได้ดูมากขึ้นนะคะ ตามมาตรฐานจะหมุนได้ จะเอนนอนได้ทั้งหมด ร้อย ร้อยหกสิบ องศาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ พอเราจะใส่ belt นะคะ เอากลับน้องนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ระดับที่พอดี นอนได้ ได้คงที่มั่นคงแล้ว คุณแม่เอามือเบรกตัวตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อมือเราจะได้รั้งเอาไว้ถ้าหากแน่นเกินไป แล้วแม่ดึงสายด้านหน้านี้นะคะ เป็นการล็อก belt เข้าไปให้ได้ที่ หรือติดตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ล็อกก่อนที่เราจะรูดเข้านะคะ ให้พอดีกับตัวน้อง แล้วแม่ก็ดึงได้เลยค่ะ ดึงนะคะ พอน้องนอนได้เข้าที่แล้ว แม่ดึงได้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ประมาณนี้ สมมติว่าตัวน้องนอนอยู่ตรงนี้นะคะ รัดประมาณนี้เรียบร้อยนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยืดค่ะ ประมาณนี้ ถ้าน้องโตแล้วยืดขึ้นที่คอเบาะรถตรงช่วงนี้ได้เลยนะคะ จะมีปุ่มสำหรับดึงขึ้น ยืดคอเบาะได้อีก แต่แม่บางคนบอกทำไมยืดได้แค่นี้ติด เนื่องจากมี safety ตรงนี้แม่ปลดก่อนที่เราจะยืดคอเบาะนะคะ มันจะเป็นเชือกสัมพันธ์กันนะคะ นี่นะคะ ปลดให้ยืดก่อน เพื่อดึงเบาะคอที่สูงขึ้นได้ถึงเท่าระดับเท่านี้เลยค่ะ จนถึงน้อง สิบสอง ขวบนะคะ เรียบร้อยค่ะ ในกลุ่มของเด็กที่โตแล้วเราสามารถเก็บ belt ห้าจุดตัวนี้ได้ โดยการที่แหวกเบาะเสริมตัวนี้นะคะ แล้วเราซ่อน belt ห้าจุด belt ที่เราไม่ใช้ในน้องเด็กโตแล้ว เราใช้ร่วมกับ belt รถยนต์นะคะ เราสามารถเก็บด้านหลังได้เลย คุณแม่ยกเบาะตัวนี้ขึ้นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมีตัวแป๊กตัวนี้นะคะ เมื่อกี้คุณแม่ถอดแป๊กออกแล้วซ่อนตัว belt ห้าจุดไว้ด้านหลัง นี่ค่ะอีกข้างหนึ่งปลดล็อกแป๊กนี่นะคะ เพื่อนำ belt ห้าจุดซ่อนไว้ด้านหลัง สำหรับเด็กโตแล้วนะคะ ไม่ใช้ belt น้องเล็กแล้ว แม่ปิดแป๊กกลับที่เดิมค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ซ่อนปึ๊บ ไว้ด้านหลัง ปึ๊บ จะกลายเป็นเบาะนุ่มๆเสริมน้องที่หลังอีกขั้นหนึ่งสำหรับน้องที่เป็นเด็กโตค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ พอน้องเด็กโตที่นั่งนะคะ คุณแม่ใช้ belt ร่วมกับ belt รถยนต์ แม่สังเกตตัวสีแดงตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ไว้เกี่ยวนะคะ กับ belt รถยนต์ในการพาด belt ลงมานะคะ และมาด้านหน้า ปึ๊บ เราจะสาธิตให้ดูนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะมีเช่นกัน นี่ค่ะ ข้างนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ belt นี่ค่ะ รูด belt รถออกมานะคะ ในน้องที่โตแล้วไม่ได้ใช้ belt ห้าจุด สอดตัว belt นี้เข้าไปในช่องนี้ได้เลยค่ะ ปึ๊บ นะคะ ใช้ร่วมกับ belt รถยนต์ แล้วก็แม่ก็รูดนะคะ ไปคาดด้านข้างนู้นได้เลยนะคะ แล้วก็ล็อกกับรถยนต์ค่ะ ในลักษณะแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะที่รัดกับ belt ร่วมกับ belt รถยนต์ตอนที่น้องโตขึ้นแล้วค่ะ ก็ใช้กับรถอย่างนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยค่ะ